สวัสดีครับวิดีโอสาธิตการประกอบและการใช้งานเครื่องซีลรุ่น SEAL หนึ่งร้อย อันดับแรกการประกอบ เสาของโล ซอง sterile นะครับ การประกอบเสายึดซองซีลให้หันฝั่งที่เป็นด้านนูน ออกมาทางฝั่งด้านนอกครับ ประกอบเหมือนกันทั้งสองเสา ต่อไปเป็นการใส่ โลพลาสติก จะมีทั้งหมดสี่เสา ในหนึ่งเสาจะใส่โล ทั้งหมดเก้าชิ้นต่อหนึ่งเสา เสาจะมีสองขนาดนะครับจะมีขนาดไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ รูล่างจะเป็นรูขนาดของเสาเล็กรูบนจะเป็นรูใหญ่จะเป็นขนาดของเสาใหญ่ครับ ทำการใส่น็อตแล้วก็หมุน เข้ากับเสาได้เลยครับ ทำเหมือนกันทั้งหมดสี่เสาครับ ต่อไปเป็นหมุดสำหรับ ยึดติดกับมีดคัตเตอร์ไว้สำหรับการ ตัดซอง sterile ครับ สามารถหมุนขันเข้าไปได้เลยครับ ต่อไปเป็นฐานรอง สำหรับรองซอง sterile ครับ ต่อไปเป็นคันโยกไว้สำหรับ กดซีล เวลาซีลซองครับ สามารถสวมเข้าไปได้เลยครับ ต่อไปเป็นวิธีการใช้งานเครื่องซีลซองนะครับ อันแรกเป็นสวิตช์สำหรับเปิดปิดการใช้งานของเครื่อง ส่วนไฟสีเขียวกลมๆเป็นไฟสถานะบอกการทำงานของฮีเตอร์ขดลวดครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับอุณหภูมิสำหรับการซีลซองครับ ขึ้นอยู่กับขนาดความหนาของซอง แนะนำให้ใช้ สามถึงสี่ ค่อยๆปรับระดับเอาตามขนาดของซอง ถ้าเป็นซองที่หนาอาจจะต้องเพิ่มขนาดของไฟ เพิ่มความร้อนขึ้นเพื่อให้ซองสามารถติดสนิทได้ดีกว่าเดิมครับ ไฟสถานะ ไฟแสดงสถานะจะติดดับเองอัตโนมัติขึ้นอยู่กับความร้อนเมื่อถึงอุณหภูมิที่ต้องการ วิธีการซีลซองนะครับ นำซองซีลใส่แล้วกดที่คันโยก ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม วินาที แล้วก็ตัดซีลซองได้เลยครับ